เพลงไม่มาเนาะ ได้เด้งเพลงอะไรอ่ะ เพลงนี้แหละรอก่อน เออใครมีดอกไม้โยนดอกไม้มาด้วย ไม่ทันละนกหวีดเอาไว้คราวหน้านะ รอท่อนฮุกก่อนนะเดี๋ยวเด้งให้ดู อืม ภูมิแพ้กรุงเทพบอลไม่ทันแล้วเมื่อกี้ถามไม่ตอบฉันจะเด้งเพลงนี้แล้วเธอ ไม่ทันละ ว่าแต่ว่าท่อนฮุกมันอยู่ตรงไหนวะ อยากให้เต้นส่งมาหนึ่งเพชรค่ะ อ่ะอันนี้เหรอ อันนี้คือท่อนฮุกเหรอ เราใหม่อีกรอบ เออนั่นแหละท่อนฮุก อ๋อเออเนี่ยเด้งทีเลือดมันก็แบบไหลลงอ่ะ เออ จากเต้นเป็ดเป็นแอดการีน่าได้ครับได้ครับหนึ่งเพชรแอดการีน่าได้ครับ อืม อืมเดี๋ยวแถมแถมเด้งให้ดูครั้งสุดท้าย อืม เพลงนี้ไม่มันเลยว่ะ กินกิน